สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ เล่าผีก่อนนอน รายการที่จะพาคุณเดินเข้าไปในร่องรอยของความเงียบ ความมืด และเรื่องเล่าที่บางครั้งไม่ได้มีคำอธิบาย หลายคนคงเคยนั่งรถเมล์กลางดึก มันคือช่วงเวลาที่เงียบเหงาที่สุด แสงไฟถนนส่องสลัว เสียงรถผ่านนานๆครั้ง มีนักศึกษาชายคนหนึ่งชื่อเก่งเล่าไว้ว่า เขาเคยเจอเรื่องประหลาดตรงป้ายรถเมล์เก่าแถวถนนใหญ่ย่านหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดที่รถเมล์แทบไม่ค่อยจอดแล้ว เพราะป้ายนี้อยู่ใกล้กับทางโค้ง รถเลยชอบขับเลยไป คืนวันนั้น เก่งเลิกเรียนพิเศษดึกมาก เขามาถึงป้ายประมาณเกือบเที่ยงคืน ตอนแรกเขานึกว่าตัวเองมาคนเดียว แต่พอเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็เห็นมีคนอีกกลุ่มนั่งรอกันอยู่ก่อนแล้ว ผู้หญิงวัยกลางคนสองคนนั่งเงียบๆไม่คุยกัน ชายแก่คนหนึ่งก้มหน้าเหมือนหลับ แล้วก็มีเด็กผู้หญิงในชุดนักเรียนยืนกอดกระเป๋า ก้มหน้าอยู่ตรงเสาไฟ เก่งรู้สึกแปลกใจว่าทำไมคนเยอะ ทั้งที่ปกติป้ายนี้ไม่มีใครใช้แล้ว แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร นั่งรอต่อไป เวลาผ่านไป10 นาที 20 นาที ไม่มีใครขยับ ไม่มีใครพูดกันเลยสักคำ แม้แต่ตอนมีลมแรงจนเศษกระดาษปลิวมาเกือบโดน ชายแก่ก็ยังนั่งก้มหน้าอยู่อย่างนั้น เก่งเริ่มขนลุก เลยลองหยิบมือถือขึ้นมาเช็คเวลา แต่ทันทีที่เขาเงยหน้ากลับขึ้นมา ทุกคนนั้นหายไปหมด เหลือป้ายรถเมล์ว่างเปล่าเงียบกริบ เขารีบกวาดตามองรอบๆ ถนนก็โล่ง ไม่มีแม้แต่เสียงฝีเท้าเดินห่างออกไป เหมือนทั้งหมดไม่เคยมีอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรก แต่สิ่งที่ทำให้เขาช็อกจริงๆก็คือ บนม้านั่งไม้ยาวๆตรงป้ายรถเมล์มันยังอุ่นอยู่เหมือนเพิ่งมีคนนั่งจริงๆ หลังจากคืนนั้น เก่งพยายามบอกตัวเองว่าอาจตาฝาดหรือไม่ก็เผลอคิดไปเอง แต่สิ่งที่ค้างคาใจเขาคือ ความอุ่นบนม้านั่งที่รู้สึกได้จริงๆ เขาเลยตัดสินใจว่าจะลองกลับไปที่ป้ายนั้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาจะเตรียมตัวไว้ดีกว่า เอามือถือเปิดกล้องถ่ายวิดีโอไว้ตั้งแต่เดินเข้ามา คืนถัดมาเก่งกลับมาที่เดิมเวลาประมาณ5 ทุ่มกว่า ป้ายนั้นดูเงียบกว่าที่เคย ไม่มีแม้แต่คนเดียว เขากดถ่ายวิดีโอเก็บไว้ตลอด เดินไปนั่งบนม้านั่ง ลองมองซ้ายมองขวาเงียบๆ เวลาผ่านไป15 นาทีก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น รถเมล์ผ่านไปหลายคัน แต่ไม่มีคันไหนจอดตรงนี้จริงๆ เก่งเริ่มคิดว่าเขาคงคิดมากไปเองแล้ว แต่ตอนที่เขาจะกดหยุดถ่าย กล้องในมือกลับสะดุดเหมือนเฟรมค้างไปเสี้ยววินาที พอเปิดดูย้อนกลับ ภาพในวิดีโอปรากฏชัดเจนว่า มีเงาคน 4-5 คน นั่งเรียงอยู่ตรงม้านั่งข้างๆเขา ทั้งที่ตอนถ่ายเขานั่งอยู่คนเดียว เก่งรีบเงยหน้าขึ้นมองรอบตัว แต่ก็ไม่มีใครอยู่เลยจริงๆ ป้ายก็ยังว่างเปล่า เขาใจเต้นแรง รีบลุกขึ้นเดินกลับทันที แต่ในจังหวะที่เดินผ่านเสาไฟเก่าๆข้างป้าย เขาสังเกตเห็นสติกเกอร์กระดาษที่ซีดจางติดอยู่บนเสา มันเป็นประกาศเล็กๆเขียนด้วยลายมือว่า งดใช้ป้ายรถเมล์นี้ หลังเกิดอุบัติเหตุรถชนคนรอรถเสียชีวิต5ราย และวันที่ระบุในกระดาษนั้น คือวันเดียวกันกับที่เขาเจอคนกลุ่มนั้นครั้งแรก หลังจากที่เก่งเจอประกาศกระดาษนั้น เขารู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็ยังไม่อยากเชื่อว่ามันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติเต็มตัว เลยตัดสินใจลองเอาคลิปวิดีโอที่ถ่ายได้ไปเปิดให้เพื่อนสนิทดู เพื่อนของเก่งชื่อต้น พอเห็นคลิปก็นิ่งไปสักพักก่อนจะถามว่า มึงแน่ใจนะ ว่าตอนนั้นมึงนั่งอยู่คนเดียว เก่งยืนยันว่าใช่แน่นอน ต้นเลยขอดูคลิปซ้ำอีกที พอเปิดไปเปิดมา ต้นก็เริ่มสังเกตว่า เงาคนในวิดีโอมันไม่ขยับเลย ทุกคนอยู่ในท่าเดิมตลอด แม้คลิปจะยาวเกือบครึ่งนาที ต้นทำหน้าสงสัย แต่ก็พูดขำๆว่า งั้นไปลองกันอีกทีดิ ไปสองคน เผื่อจะเจออะไรจริงๆ เก่งลังเลอยู่พักใหญ่ แต่สุดท้ายก็ยอมไปกับเพื่อน คืนนั้น ทั้งสองมาถึงป้ายรถเมล์ร้างพร้อมกัน เวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนเหมือนเดิม บรรยากาศเงียบมาก มีเพียงเสียงลมพัดผ่าน ทั้งคู่ลองนั่งเงียบๆสักพัก ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เก่งเริ่มรู้สึกโล่งใจว่าอาจไม่มีอะไรแล้ว แต่ทันใดนั้น มีเสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากทางโค้ง เหมือนมีใครหลายคนกำลังเดินมาใกล้ๆป้าย ทั้งเก่งและต้นหันไปมองพร้อมกัน แต่ไม่เห็นใคร มีแค่ถนนโล่งๆที่ไฟสลัวๆส่องถึง ต้นเริ่มหน้าซีด รีบหยิบมือถือขึ้นมาอัดวิดีโอไว้ แต่ทันทีที่กดบันทึก จู่ๆก็มีแสงไฟรถคันหนึ่งวิ่งพุ่งมาเร็วผิดปกติ หักเลี้ยวใส่ป้ายเหมือนจะชนเต็มแรง เก่งกับต้นกระโดดหนีออกไปข้างถนน สุดท้ายไม่มีรถคันไหนผ่านมาเลย แต่เสียงเบรกดังลั่นเมื่อครู่ยังชัดอยู่ในหูทั้งสองคน ทั้งคู่ยืนหอบหันมามองกันอย่างงงๆ แต่ที่ทำให้พวกเขาขนลุกสุดๆคือ ตรงม้านั่งไม้ มีรอยกดเหมือนมีคนเพิ่งนั่งเรียงกันหลายคนอีกครั้ง หลังจากคืนที่ทั้งเก่งและต้นเจอเสียงรถชนและรอยกดบนม้านั่ง พวกเขาก็ไม่กล้ากลับไปที่ป้ายนั้นอีก แต่สิ่งที่แปลกคือ เรื่องมันไม่จบแค่ตรงนั้น2 วันถัดมา เก่งนั่งอยู่ในห้องเรียนตอนที่อาจารย์กำลังสอน เขาเผลอเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างที่ถนนด้านล่างกำลังมีรถเมล์วิ่งผ่าน ในเสี้ยววินาทีหนึ่ง เขาเห็นคนกลุ่มเดิม ผู้หญิงวัยกลางคน ชายแก่ และเด็กนักเรียนหญิงกำลังยืนอยู่ริมฟุตบาทเหมือนรอรถอยู่จริงๆ ทั้งที่ตรงนั้นไม่มีป้ายรถเมล์เลย เก่งสะดุ้ง รีบกระพริบตา พอหันกลับไปมองอีกที คนพวกนั้นก็หายไปแล้ว เขาเริ่มแน่ใจว่าเรื่องนี้มันติดตามตัวมา ไม่ใช่แค่อยู่ที่ป้ายร้างอย่างเดียว ด้านต้นก็ไม่ต่างกัน คืนหนึ่งขณะกลับบ้าน ต้นเล่าว่าเขานั่งรถเมล์สายประจำ แต่พอรถเลี้ยวเข้าโค้งช่วงหนึ่ง เขาก็หันไปเห็นป้ายรถเมล์ร้างผ่านหน้าต่าง สิ่งที่เขาเห็นชัดเจนคือ คนทั้งกลุ่มนั่งเรียงกันอยู่บนม้านั่ง และเด็กนักเรียนหญิงคนนั้นกำลังหันหน้ามองตรงมาที่รถเมล์พอดี สายตาของเธอตรงกับต้นราวกับรู้ว่าเขามองอยู่ ต้นบอกว่าขนลุกจนตัวชา รีบก้มหน้าลงไม่กล้ามองต่อ แต่ทันทีที่รถเมล์ขยับเลยไป เสียงไม้ดังเอียด เอียด กลับดังขึ้นตรงเบาะหลัง ทั้งที่ไม่มีใครนั่งอยู่ ตั้งแต่คืนนั้นมา ต้นไม่กล้านั่งรถเมล์ผ่านเส้นทางนั้นอีกเลย หลังจากที่ทั้งเก่งและต้นเริ่มถูกหลอก พวกเขาก็อยากรู้ว่าป้ายรถเมล์ร้างนั้นเกิดอะไรขึ้นจริงๆ เลยตัดสินใจลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต พอ search ชื่อถนนกับคำว่าอุบัติเหตุ ก็มีข่าวเก่าๆหลายปีที่แล้วโผล่มา พาดหัวข่าวประมาณว่า รถเมล์เสียหลักพุ่งชนคนรอรถเสียชีวิต 5 รายทันที ในรายละเอียดข่าวระบุว่า เหตุเกิดตอนเกือบเที่ยงคืน รถเมล์วิ่งลงโค้งเสียหลัก คนที่รออยู่ตรงป้ายโดนชนเต็มแรง บางคนเสียชีวิตคาที่ บางคนบาดเจ็บสาหัสและไปเสียในโรงพยาบาล ในรายชื่อผู้เสียชีวิตมีทั้ง ชายสูงอายุ ผู้หญิงวัยกลางคน2คน เด็กนักเรียนหญิงม.ปลาย และชายอีกคนหนึ่งที่ถูกชนจนร่างกระเด็นไปไกล เก่งกับต้นอ่านแล้วนิ่งไปเลย มันตรงกับที่พวกเขาเห็นเป๊ะ หลังจากนั้น ต้นเริ่มมีอาการแปลกๆบ่อยขึ้น เช่น เวลานั่งรถเมล์ดึกๆ เขาจะได้ยินเสียงเบรกกระทันหันทั้งที่รถวิ่งปกติ และบางครั้งก็รู้สึกเหมือนมีคนมายืนข้างๆที่นั่ง ทั้งที่มองไปก็ไม่เห็นใคร ส่วนเก่ง เวลาผ่านตรงป้ายนั้นตอนกลางวัน เขากลับรู้สึกเหมือนเห็นเงาคนวูบไหวอยู่ตรงม้านั่งเสมอ ทั้งที่แดดจ้า ไม่มีทางเป็นเงาของต้นไม้หรือรถ พวกเขาเริ่มแน่ใจว่าการที่ไปเจอเข้าครั้งแรก มันเหมือนเป็นการดึงให้เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ หลังจากที่เก่งกับต้นอ่านข่าวเจอ พวกเขาก็เริ่มเชื่อว่าที่เห็นวันนั้นก็คือ ผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจริงๆ แต่ปัญหาคือมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่ป้าย ต้นเล่าว่าคืนหนึ่งเขานั่งวินมอเตอร์ไซค์กลับหอ ช่วงขับผ่านทางโค้งที่อยู่ไม่ไกลจากป้าย เขาเหลือบไปที่กระจกข้างของวิน แล้วเหมือนเห็นคนกลุ่มเดิมซ้อนท้ายมาเป็นแถว เขาตกใจ รีบหันไปมองจริงๆ แต่ก็ไม่มีอะไร มอเตอร์ไซค์วิ่งโล่งๆคนเดียว แต่ความรู้สึกเหมือนหนักตรงเบาะข้างหลังยังค้างอยู่ จนถึงตอนลงจากรถ ส่วนเก่งก็เจอไม่แพ้กัน คืนหนึ่ง เขานอนอยู่ในห้อง จู่ๆก็ได้ยินเสียงเอี๊ยดของเบรกดังขึ้นข้างนอก ทั้งที่ดึกมากแล้ว พอเขาเดินออกไปที่ระเบียง ก็มองเห็นถนนโล่งๆเงียบๆ แต่ในความเงียบนั้นมีเงาคน5คน ยืนเรียงกันริมฟุตบาทมืดๆอยู่จริงๆ หลังจากเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นบ่อยขึ้น ทั้งคู่เริ่มคุยกันว่าอาจต้องไปทำบุญให้ เพราะมันเหมือนวิญญาณยังไม่ไปไหน แต่ก็มีความกลัวอยู่ว่าถ้าไปทำจริงๆ แล้วเหมือนเป็นการยอมรับว่าเห็นพวกเขาจริงๆ จะยิ่งทำให้ตามมาหนักกว่าเดิม คืนหนึ่ง เก่งกับต้นลองไปที่วัดเล็กๆแถวนั้นเพื่อถามพระ ว่ามีวิธีทำยังไงให้เลิกเจอไหม พระรูปนั้นฟังแล้วก็นิ่งไปพักใหญ่ก่อนจะบอกว่า ตรงป้ายรถเมล์นั้น คนเขาตายพร้อมกันหลายคน ความตายมันแรง มันเหมือนจะติดค้างอยู่ตรงนั้น ใครไปเห็นเข้าก็เหมือนเขาเรียกไปเป็นพวกด้วย คำพูดนี้ทำเอาทั้งเก่งกับต้นถึงกับเงียบไม่กล้าถามต่อ พระแนะนำแค่ว่าถ้าจะทำบุญให้จริงๆ ก็ให้ไปทำที่วัดไหนก็ได้ แต่ให้ตั้งใจระบุชื่อ ผู้ประสบอุบัติเหตุรถชนที่ป้ายรถเมล์จุดๆๆเอาไว้ให้ชัดเพื่อให้เขาได้รับส่วนบุญ หลังจากที่คุยกับพระ ทั้งเก่งกับต้นก็ตัดสินใจว่าควรจะไปทำบุญจริงๆ เพราะถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ พวกเขาคงไม่เป็นอันใช้ชีวิต สุดสัปดาห์นั้น ทั้งคู่เลยไปวัดใกล้ๆ เอาของง่ายๆอย่างข้าวสาร น้ำดื่ม และดอกไม้ ไปถวายสังฆทานตั้งใจอุทิศให้ผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุป้ายรถเมล์ร้างโดยเฉพาะ ตอนพระสวด เก่งเล่าว่าเขาพยายามหลับตาตลอด แต่ในใจมันกลับเหมือนมีคนยืนมองอยู่ข้างๆตัว รู้สึกได้แม้จะไม่ได้ลืมตา ส่วนต้นบอกว่ามือเย็นเฉียบไปหมด เหงื่อซึมทั้งตัวทั้งที่อากาศไม่ได้ร้อนเลย หลังจากเสร็จพิธีทั้งคู่ก็รู้สึกเบาลงจริงๆ อย่างน้อยก็ไม่มีภาพแปลกๆมาหลอกตาเหมือนก่อน แต่เรื่องยังไม่จบ คืนถัดมาขณะเก่งกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์ในห้อง เขาเล่าว่าเสียงแจ้งเตือนในไลน์ดังขึ้น เป็นข้อความจากเบอร์แปลกที่ไม่รู้จัก ข้อความมีแค่ว่า ขอบคุณนะ เก่งรีบกดเข้าไปดู แต่พอเปิดแชทเต็มๆ ข้อความนั้นก็หายไปจากหน้าจอ เหลือแต่ช่องแชทว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่ชื่อคนส่ง เขาขนลุกไปทั้งตัว แต่ก็พยายามคิดในแง่ดีว่าอาจเป็นสัญญาณว่าผู้ตายได้รับบุญแล้ว ส่วนต้น หลังจากวันทำบุญ เขาก็ไม่เจอภาพหลอนอีก แต่เล่าว่าเวลาขับรถผ่านโค้งใกล้ป้ายนั้น เขามักเห็นพวงมาลัยดอกไม้แห้ง ถูกแขวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆที่เสาไฟตรงนั้น ทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยสังเกตเห็นเลย พวงมาลัยพวกนั้นเหมือนถูกเอามาแขวนไว้ให้ผู้เสียชีวิตตลอดหลายปีที่ผ่านมา และมันทำให้เขายิ่งมั่นใจว่าสิ่งที่เจอไม่ใช่เรื่องที่คิดไปเองแน่ๆ หลังจากเก่งกับต้นทำบุญอุทิศให้ผู้เสียชีวิตแล้ว เรื่องหลอนที่เจอติดๆกันก็เหมือนจะค่อยๆเบาบางลง ไม่มีภาพคนกลุ่มนั้นมาให้เห็น ไม่มีเสียงเบรกกระทันหันดังขึ้นเหมือนเมื่อก่อน ทั้งคู่เริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติอีกครั้ง แต่ทุกครั้งที่ขับรถผ่านโค้งใกล้ป้ายรถเมล์ร้างนั้น เก่งกับต้นก็ยังอดเหลือบมองไปไม่ได้ ม้านั่งไม้เก่าๆที่เคยมีคนเล่าว่าเห็นใครนั่ง มันยังตั้งอยู่ที่เดิม เงียบสงัด บางวันตอนกลางวัน เหมือนจะเห็นมีคนเอาพวงมาลัยสดมาแขวนเพิ่ม บางวันตอนกลางคืน เหมือนจะเห็นเงาวูบไหวตรงเสาไฟ จนถึงทุกวันนี้ ป้ายรถเมล์ร้างตรงนั้นก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ไม่มีใครใช้จริงจัง รถเมล์ก็ยังขับเลยไปเหมือนไม่มีใครรอ แต่สำหรับเก่งกับต้น แค่ขับผ่านก็พอแล้ว พวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะหยุดรถลงไปยืนใกล้อีกเลย คืนนี้เราได้เดินทางไปยังเรื่องเล่าที่บางครั้งก็ใกล้ตัวกว่าที่คิด เรื่องราวของผู้คน สถานที่ และเหตุการณ์ที่ทิ้งร่องรอยเอาไว้ แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี บางเรื่องเราอาจไม่สามารถเข้าใจทั้งหมด แต่บางครั้งแค่การสังเกตและตั้งใจให้ความเคารพ ก็อาจช่วยให้สิ่งที่ยังค้างอยู่ได้ไปต่อ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการเล่าผีก่อนนอน หวังว่าคุณจะได้นอนหลับฝันดี แต่ก็ระวังอย่าเผลอเหลือบมองสิ่งที่ไม่ควรมองเกินไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ